สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIDBED Story นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Unbox นะ แต่ <laughs> ที่จริงมันไม่ได้ Unbox หรอกมันเป็นรอกตัวเก่าของผมนั่นแหละ แต่คือว่าตอนนี้ผมมีการอัปเดตในการแต่งรอกตัวนี้นะครับผมมีอะไรก็ยัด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 เข้าไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้มันมีกระแสในเรื่องของคลิกเสียงอะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยแบบอยากเอามาใส่ใน Kingdom นะครับ หรือ Microfly ของผมเนี่ย MV6 นะเนี่ยตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินที่ผมใช้บ่อยๆในคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เปิดคลิปรีวิวครั้งแรกเลย แล้วก็ใช้มาตลอดจนผมได้ซื้อรอกของอาบูกาเซียโปรแม็กมานะครับ ตัวนั้นเอาไว้เล่นงานใหญ่เลย แล้วก็มี Cat King นะครับ ที่ผมรีวิวไปล่าสุดนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยเสริมอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันเลย เริ่มจากถอดกล่องมา นี่ ทุกตัวผมจะพิถีพิถันมากเลยนะ ผมก็จะไม่ปล่อยรอกแบบโทรมนะครับ ดูแลรอกดีมากๆนะครับ นี่ เขาก็จะแถมซองคันมาด้วยนะ แถมซองคันมาด้วย นี่ นี่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 1,390 มั้งรวมส่งอะไรทุกอย่างแล้ว สิ่งที่ผมเอาเข้าไปใหม่ก็คือ ลูกปืนนะครับ แต่แต่ก่อนเนี่ยที่ผม เคยรีวิวไปแล้ว ผมใส่ลูกปืนเซรามิกนะครับ ซึ่งมันเป็นเม็ด ใหญ่นะครับ แต่เนี่ยผมใส่ไมโครเซรามิกครับของ Lee Studio เอ้ย นี่ไง เน้นธีมน้ำเงินม่วงดำแน่ ลูกปืนเป็นม่วง แขนเป็นม่วง ที่ปรับคอ spool เป็นม่วง เนี่ยเป็นม่วงหมดเลย เออคือชอบอะนะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ไง คลิป ม่วงดำแหมเลยสวยงามนะครับผม โอเค ทีนี้ ตัวเนี้ยมันลื่นอยู่แล้ว มันลื่นเข้าไปอีกครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ปกติลื่นอยู่แล้วก็ลื่นไปหนักอีก เปลี่ยนจากเซรามิกมาเป็นไมโครเนาะเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน เคลียร์คอ spool ก่อนครับ อลองดู นี่ โอ้โห ลื่นเทพๆลื่นหัวแตก เราเคลียร์ไม่หมด ต้องเคลียร์อีกหน่อย นี่อ่ะ ดู เอา โอ้โห นี่ โอ้ลื่นจริงครับลื่นลื่นมากๆนะครับ ตัวนี้ ล่าสุดผมไปลองตี 0.8 นะครับ ที่นครนายกนะครับ ซึ่งตีได้ครับ แต่ก็ประมาณ 15 เมตรนะครับ 0.8 ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมเลยนะครับ เพราะว่ารอกเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงนะครับ เรามาใส่อะไรนิดๆหน่อยๆเองนะครับผมก็เลสตูดิโอเนี่ยก็ 290 บาทนะครับ ต่อวงก็ใส่เลสตูดิโอเนี่ย2เม็ด เม็ดนี้แล้วก็เม็ดนี้นะครับ จากนั้นผมก็ แต่งแม่เหล็ก ไม่ใช่แต่งหรอกก็คือเอาแม่เหล็กออก ให้มันเบาขึ้นนั่นเอง แล้วก็ถ่วงบวกลบ ขั้วบวกขั้วลบเท่านั้นเอง นะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะ มันเป็น แรงดูดด้านหลังอะ่ะ มันเป็นเหล็กด้านหลัง เนี่ยผมใส่ 3 เม็ดเองนะ ตีลื่นลื่นหัวแตกเลยนะ <laughs> ลื่นหัวแตกเลย ลื่นไม่ค่อยฟู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าปรับเข้ามือแล้วตีทั้งวันนะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็ 138 กรัมนะครับ หนักกว่า KastKing นิดนึงนะครับ เพราะว่า spool มันใหญ่มาก แล้วก็ ผมพยายามลดอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นออกเยอะอยู่นะ แล้วก็ตัวเนี้ยสีม่วงอ่ะปกติมันจะเป็นไอตัวปรับคอ spool ใช่ไหมมันจะเขียนว่า Kingdom นะครับตัวเนี้ยเหมือนมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นสีม่วงไงผมไม่ชอบสีนั้น ตัวนี้มันก็มีอะไรขายนะครับ ตัวนี้มันเป็น body ของแบรนด์จีนนั่นแหละ ตามที่เรารู้กันนะ แต่ผมก็มาเปลี่ยนขาเพิ่มเห็นไหม ตัวขาเนี่ย80 มิล คือสั้นมาก ระยะสั้นๆ เพราะว่าเราปั่นด้านล่างไง เราไม่นิยมปั่นข้างบนเนี่ยข้างบนผมก็มีรอบ 7 ก็คืออาบูกาเซียนะโปรแม็กซี่ ตัวนั้นผมก็เอาไว้ตีพวกกบยางพวกอะไรเงี้ยหรือเล่นงานหนักไปเลยตัวนั้น แต่ตัวเนี้ยก็คือเอาไว้ตีน้ำไหลหรือ ตีกระพงนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกิ๊กเสียงกัน ฟังนะ เดี๋ยว แป๊บนึง อันนี้กิ๊กเสียงตรง Star Deck เย่ นี่ นี่ทีเด็ดทีเด็ดเป็นไง ใส่ไปแล้วเรียบร้อย นี่ หูลั่นอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะ ลั่นอยู่ นี่ โอเค ตัวคลิกเสียงตัวเนี้ยผมซื้อมาในราคา 550 บาทนะครับ มันเป็นของ Abu Max 4นะครับ เริ่มแรกนะที่ผมคิดเนี่ยผมกล่าวว่าถ้าซื้อมามันใส่ไม่ได้ ผมก็จะเอาใส่ Max 4ผมก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรซื้อมา ทีนี้ผมมาดัดแปลงนิดหน่อยใส่ได้เว้ย แล้วก็เบรกแน่นเท่าเดิมนะครับ นี่เดี๋ยว เบรกแน่นเท่าเดิม เบรกแน่นเท่าเดิมครับ เบรกได้อยู่นะ เอ้ย สุดแล้ว อ่ะ งบน้อยแต่ 100%นะครับผม <laughs> งบน้อยแต่ 100%นะครับ ตีได้แน่นอนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่สาย 0.2 อยู่ สายหน้าเนี่ย 8 ปอนด์นี่นะครับ การอัปเดตนะครับในการแต่งรอกตัวนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ผมรักมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกที่ผมแบบทำ YouTube นะ <laughs> ตัวนี้เลยเลือกที่จะเอามาแต่งนะครับผม โอเคครับ ในการรีวิวเพิ่มเติมในเรื่องของการใส่คลิกเสียงนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับเพราะว่าในรอกหลายๆหมื่นมันก็มีคลิกเสียงกันหมดแล้วนะครับผมก็เลยใส่ไปเลย เราทำได้เหมือนกันแหละโอเค ประมาณนี้ครับในการรีวิวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวคันเนาะที่ไปตกปลาที่นครนายกมานะครับผมซึ่งแบบพอลิปของผมพอใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ